วันนี้เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายอภิชัยจันทรเสน กรรมการสภากาชาดไทย นำพระภิกษุและคณะบุคคลเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ พระธรรมทัตมุนีเจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามกรุงเทพมหานคร เฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสบำเพ็ญกุศลอายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบ ปี วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แม่ชีช้อยมณีขาว ผู้เคยดำรงตำแหน่งประธานกรรมการมูลนิธิสถาบันแม่ชีไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทยและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ สี่สามหนึ่งสองสี่ และ สี่สามหนึ่งสองห้า เขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร พร้อมสิ่งปลูกสร้างเพื่อพระราชทานแก่สภากาชาดไทย สำหรับดำเนินกิจกรรมอันเป็นประโยชน์เพื่อสังคมสืบไป แม่ชีวรนุชด่านกระโทกเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยแม่ชีสมจิตสุดามาศเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย แม่ชีชวนชมแอร์อ่วม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางแสนสุขหมอปาน เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำคณะกรรมการร้านธรรมศาสตร์กาชาด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย